สวัสดีครับ จิกกี้เป็นกันเองครับผม ในตอนนี้ครับเราอยู่บนรถ รับส่ง นะครับตอนนี้เราจะไป
แต่อันนั้นเขาพูด
ไปเตรียมงาน
ไม่มึงก็ปั่นลงไปหน่อยเถอะมึงก็จะไปนั่งทับมันอยู่เนาะ
จัดของ เพื่องานมูเกต ในวันที่สิบสามสิงหาคมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพื่อจนกว่าจะไปถึงที่ หอศิลป์วัฒนธรรม แห่งประเทศไทยนะครับ ขอ ลาก่อนนะครับ
อีเข้าฟ้า
ถึงแล้วนะครับกระทรวงวัฒนธรรม เดี๋ยวสักพักจะเดินไปที่หอศิลป์นะครับ ครับ เอา กำลังจัดขนของอยู่ นะครับ ในสักพักก็ ก็ขึ้นจะไป ขึ้นจัดขนของนะครับ งานนะครับกำลัง จัดทงจัดของจัดฉากอะไรพวกนี้ครับ นี่ก็ด้วยครับที่เป็นนักศึกษา นี่นะครับก็คือต้นไม้ที่จะใช้ในงาน มูเก็ตติ้ง ในวันพรุ่งนี้นะครับนี่ นี่ นี่คือเขาจะดัน ดันของอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็จุดยืนอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านขวามันก็คือเวที stage ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็คือ อุปกรณ์ นะครับคอมพิวเตอร์ก็มีตาตรงตากล้อง อะไรอะไรพวกนี้นะครับก็ ก็จะมาเอ่อเขาเรียกว่า มาทดสอบนะครับ กำลัง เตรียมนั้นอยู่เลยนะครับ หลังจากที่พวกเราก็ทำงานมา จัดของจัดรูปแบบแล้วนะครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็เริ่มจริงจัง ในงาน มูเก็ตติ้ง ในครั้งนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะครับ ตอนนี้เหนื่อยมากแล้ว นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต่อในวัน ที่สิบสามสิงหาเลยครับติดตามครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หอศิลป์ แห่งชาติศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมกำลังจะไปเข้าแล้วก็ไป เอ่อเดินตรงข้างในนะครับว่า ว่าจะเตรียมงานสักแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็วันนี้เป็นวันที่สิบสามสิงหาคมแล้ว นะครับเพราะว่า จะเตรียมตัวเริ่มงานตั้งแต่ แต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับก็ ทำงานเลยนะครับ
มาถามต่อดีกว่าว่าทำไมสังคมไทยถึงจำเป็นต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้มายึดเหนี่ยวจิตใจเยอะพี่บีเพราะอะไร
เดี๋ยวก่อนนะนี่ผมเล่าให้ฟังลืมลืมลืมใช่ใช่เมื่อวานมีเคสหนึ่งน่ารักดี
อ่าอ่ายังไม่เล่าเคสเลย ครับผม
คือมีมีผู้หญิงท่านหนึ่ง อายุน้อยกว่าผมหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยสักสามสิบ something มามาหาเนาะคือมันจะมีมาอย่างเงี้ยทุกวันมีผู้หญิงท่านเนี้ยมาแล้วบอกว่าคือเหมือนเขาเขามีเซนส์บางอย่าง มีเซนส์บางอย่างแบบรุนแรงมากอะไรเงี้ยเขาการันตีว่าจริงเขาไปหาครูบาอาจารย์ทุกคนมาก็บอกจริง พระนะพระยังบอกว่าจริงเลย
ครับ
บอกว่าเนี่ยเขามีเซนส์เซนส์เขาแม่นมากเป๊ะมากก็อ่ะเป๊ะไปหาหมอดูหมอดูก็บอกใช่จริงเป๊ะ สิ่งที่เขามาบอกผมก็คือว่า
เอาละครับหลังจากที่ ผมแต่งเป็นกุมารทองขึ้นมานะครับเพื่องานมูเก็ตติ้งในครั้งนี้ด้วยก็ วันนี้นะครับ วิทยากรทั้งสี่คนก็ เล่าให้ฟังก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับก็ แค่นั้นนะครับถ้าใครอยากดูต่อก็ไปที่ไลฟ์สดครับที่ มีจะมีลิงก์ขึ้นมาให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ไม่อยาก จะเปิดดูมากภายในบรรยากาศก็ ก็ โอเคเลยครับสำหรับงานมูเก็ตติ้งตอนนี้เราจะมากินข้าวก่อน กินข้าวเพื่องานนะครับ
แล้วคะเราจะได้ไปเจอสาวๆโรงเรียนอื่นคะได้ไหม ได้
ต้องได้แล้วแหละณวินาทีนี้ต้องได้แล้ว
เนาะ มันมีเจ็ดกลุ่มเจ็ดโรงเรียนใช่ไหมคะแต่พี่ต้องการแค่ห้ากลุ่ม
ใช่
เอาง่ายๆอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
อ่ะพร้อม
พร้อมแบบเบาเกินพร้อมไหมลูก
เบาเบาอยู่ครับพี่กะปิเบาอยู่เบาอยู่
เบาอยู่เหรอ
วัยรุ่นพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
โอเคพร้อมแล้วเอาเอาเพลงด้วยดีกว่าเพลงด้วยไหมเอาเพลงด้วยไหม
พร้อมแล้ว
ขอเพลงแบบเบิ่มๆเลยครับ
ตามจังหวะอย่างนี้ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอใครขวางหน้าให้เป่ายิงฉุบโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคพร้อม หนึ่งสองสามเอ้าซ้ายแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเจอใครขวางหน้าให้เป่ายิงฉุบ ใครยังไม่ได้เป่ามาใครยังไม่ได้เป่ามาได้ยัง ขอดูผู้ชนะค่ะขอดูผู้ชนะ
ผู้ชนะ
นะคะ กติกาต่อไปกติกาต่อไป คนแพ้ทำตัวเป็นนกเอี้ยงบินไปเกาะผู้ชนะค่ะ
ไปเกาะ
ไปเกาะท้ายแถว ถูกต้องซ้ายกับขวาหนู หนูฟังแม่นะลูก หนูไขว้อะชีวิตลำบากไหมลูก ลำบากเนาะลองจับธรรมดาซ้ายจับขวาเหมือนกันเนาะโอเคพี่จะให้หมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ หมายเลขไหนจับมือเพื่อนแล้วให้ดังๆโอเคไหมคะ หมายเลขหนึ่ง เอามากดูหมายเลขสองหมายเลขสอง สาม
สวัสดีค่ะ
โอลาพี่มะปรางค่ะ
หนูออนค่ะ
อาหนูออนกับมะปราง
ใครจะรับไปดูแลยกมือขึ้น
โอ้ไม่ต้องแยกค่ะไม่ต้องแยก อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง บางน้องๆนิดนึงค่ะขออนุญาต เปิดทางให้น้องๆนิดนึง
ก็ไม่น่าโอล่าเลยทีเดียว
โอล่าพวกน้อง
โอล่าผมรู้เลยว่าเป็นกระเทย พี่พี่ออนกับพี่มะปรางค่ะกลุ่มไหนยังได้หนึ่งสองสาม
ว้าวเดี๋ยวจะเก็บไว้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้โน่นโน่น
ดีใจ
น้องเขา
ขอ
น้องเขาเอ็นดู
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เขาเอาไปดูแลเหมือนญาติผู้ใหญ่
อ่ะต่อมาแล้วนี่อะไรเนี่ยมีแต่งตัวมาด้วยโอ้โห
สวัสดีค่ะแม่หมอแพทริเซียนะคะใครอยากดูดวงมาเลยจ้า
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะอีกคนหนึ่งชื่ออะไร
พี่ชื่อโฟกนะใครอยากได้ อ่า
เดี๋ยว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 
เอา
นี่ชอบมากใครอยากได้เลือกเลย
ยังไงฮะ พอเป็นผู้ชายพอเป็นผู้ชายเนี่ยรีบยกมือกันเลยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิให้โอกาสฝั่งนี้มันยืนบัง
คุณ เออบังบังน้องบังน้องฝั่งนี้
เดี๋ยวเราจะโดน
อ่ะเพื่อความเท่าเทียมเพื่อความเท่าเทียมดูนะเราดูให้ดีนะ
พร้อมนะ
พี่
ใครไว้ก่อน
พี่เชียร์กับพี่โป๊ปพร้อมไหมคะพร้อมแล้วยกมือค่ะ อุ้ยสามทีมเลยแข่งกันเอาง่ายๆสามทีมแข่งกันทีมไหนก่อนคะ
อุ้ย เห็นเราเห็นทีมนี้ก่อน
อ่ะได้เชิญทีมห้าเลยจ้า
อ่า
คู่ต่อไป
คู่ต่อไปคู่ต่อไปอ่ะแนะนำตัวเลย
เดี๋ยวนะ แนะนำตัวเอ้ามาคนเดียวเหรอ อ๋อ อ่าเก็บไว้ให้เราคิดในอนาคตก็ได้
ครับ
นะคะอ่ะต่อไป
ทีนี้นะครับเราจะชวนมาทำละครเนาะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะต้องนะครับให้น้องๆคุยกันในกลุ่มนะครับซึ่งจะมีพี่เลี้ยงแล้วก็อาจารย์ช่วยด้วยนะครับในการเลือกสถานการณ์เนาะที่อยู่ในชีวิตของพวกเราเนี่ยแหละนะครับหรือในมุมมองของพวกเรานะครับว่าสถานการณ์ที่เราอยากจะเลือกมาถกแถลงนั้นน่ะจะเป็นเหตุการณ์อะไรดีเนาะเช่นตัวอย่างนะครับที่ยกมาคือว่าเรื่องของการบนบานเพื่อให้สอบเข้าเรียนต่อได้สมมุตินะเราเลือกเหตุการณ์นี้เราก็จะมาพูดคุยกันเนาะในหลักการแล้วก็เหตุการณ์นี้ว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเราควรจะไปบนบานหรือเราจะไม่ควรบนบานดีนะครับหรือเราจะเลือกเหตุการณ์เรื่องของการขอ
อ่า
คนรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยมันควรทำไหมหรือไม่ควรทำนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันเนาะแล้ววันนี้เราก็จะมีห้าเหตุการณ์ในห้ากลุ่มนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันนะทีนี้ขั้นตอนต่างๆนะครับขั้นตอนต่างๆในการที่
คนรัก อ่า
แม่ จัดของก่อนลูกอะ
แม่จะเปิดร้านแล้วเหรอ
ใช่เร็วเร็วเร็วรีบจัดรีบจัดเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวไม่ทันไป เออนั่นแหละวางจัดเรียงเรียงสวยๆเลยนะลูกเออ แม่เช้าๆแบบนี้ใครจะมาซื้อผักร้านเราอะ เอาเดี๋ยวมันก็มีเชื่อแม่สิ
เอาทำอะไรอยู่รีบจัดของเลยจะได้ขายสักทีโอ้โห
ก็จัดอยู่เนี่ยจัดอยู่จะขึ้นเสียงทำไมเนี่ยโอ๊ย อ่าโอ้ยจัดสวยเหมือนหน้าตาเลยลูกแม่เนี่ยโอ้ยสวยเหมือนแม่ ไหนอ่ะดูนี่นี่นี่
วันนี้ฉันจะเอาอันนี้โลนึง
เอาอันนี้
ใช่จ้ะแล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
โลหนึ่งนะ อันนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
ลูกลูกจัดแจงให้แม่หน่อย
นี่หญิงวันนี้เนี่ยฉันมีเรื่องจะมาเมาส์ลูกฉันเนี่ยสอบติดมหาลัยแล้วนะได้ที่หนึ่งเลยแหละ
โอ้ยจริงดิ อืมโอ้ยยินดีด้วยนะ
เฮ้ยนี่นี่นี่ ฉันอะไปมูร้านนี้มาเขาเปิดไพ่ดีมากเลยเว้ยแก
ไหนไหนไหน
พาลูกแกไปสิ
ได้เดี๋ยวฉัน
วันนี้เนี่ยฉันจะไปแก้บนพอดีเลย
แน่นอนเดี๋ยวฉันพาลูกไปวันนี้เลย
เออ ไปไป
ลูกจ๋า <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่ไปส่งลูกนะที่โรงเรียน ไปไปวางวางของก่อนเลยลูกนะ
ไปไหนแม่
เออน่าตามแม่มาอ่านะ
แล้วแม่จะพาหนูไปไหน
เออพาไปส่งที่โรงเรียนไง
ไปเองได้
เออมามามานะไปไปไป
เอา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 ไปไหนกันล่ะไปไหนกันอีก
จะพาลูกไปส่งที่โรงเรียนจ้า
ไปจริงหรือเปล่า
ไปจริงสิจ๊ะ
จะไปไหนกันเหรอบอกแล้วให้ขายของก่อนจัดของยังไม่เสร็จเลยจะพาลูกไปไหน
โอ้ยพาไปหาหมอดูอยู่ตรงเนี้ย
ไปอีกแล้วงมงายเปลืองเงินไร้สาระคุณนี่มันอะไรพาลูกเสียคน
โอ้ยแล้วคุณจะมายุ่งอะไรอ่ะฉันก็อยากให้ลูกทำให้ฉันสบายใจอ่ะ
ลูกอย่าไปเชื่อนะมันงมงายเปลืองเงินไร้สาระ
ลูกเชื่อแม่นะทำเพื่อแม่
ดูพ่อสิพ่อยังไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นพ่อยังดูพ่อยังเป็นคนในขนาดนี้เลย พ่อยังไม่ได้แปะพ่อยังไม่ได้มูอะไรเลยเนี่ย
อย่าไปฟัง ลูกอย่าไปฟังทำเพื่อแม่ลูกนะให้แม่สบายใจหน่อย
อย่าไปเลยลูกอย่าไปเลยมันงมงายคุณน่ะมันงมงาย
ไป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 เถอะ โอ้ยลูกไปไปไปโอเคเดี๋ยวฉันไม่พาไปแล้วเดี๋ยวพาลูกไปโรงเรียนเลย
ไปถึงโรงเรียนนะเข้าใจไหม
เออจ้า
ไปไปลูกไปเรียนไปเรียนไป งมงาย
สวัสดีค่ะ Socialcam เออ วันนี้นะคะพบกับช่อง หมาหมูดูแกค่ะ เออ วันนี้นะคะหนูอ่อนเนี่ยก็อยู่แถวห้วยขวางมาดู ดวงสักนิดนึง เพราะว่า สมัครงานใหม่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า พึ่งดวงไว้ก่อนแล้วก็ได้ยินข่าวมาว่า แม่หมอแถวเนี้ยดูแม่นแม่นพูดแล้วก็ถึงเลย แม่หมอคะ อุ๊ย แม่หมออ่ะแม่หมอนี่นี่แม่หมอคนเนี้ยดูแม่นแม่น เอ้าคุณแม่
เออ ไม่ไม่ โอเค โอ้ยดวงอาภัพรักนะเนี่ย
ดูงานให้หนูก่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลูกค้ามา
โอ้
คุณแม่ค่ะพาลูกมาทำอะไรอ่ะ นี่นี่นี่มาดูดวงใช่ไหม
ดวงอาภัพ
ใช่ใช่
ไม่ต้องพูดก็รู้เลยโอ้โห
รัก ต้องไปสักยันต์
รู้ด้วยอ่ะ
นี่นี่มีแม่หมอมาแนะนำดูแม่นแม่น
เออ ไปสักลายเส้นตรงนี้มันเชื่อมกันเดี๋ยวจะ
แต่ว่าคิวเยอะหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรัดคิว
เหรอ
ใช่
ให้
เอ้ยโหดี
เหมือนกันเลย
ทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้เลย
แล้วก็ เงินถุงเงินถังไม่มี
แม่หมออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่หมอดูให้
เออทำเพื่อแม่นะลูกนะให้แม่สบายใจนะ
ส่งให้ลูกคนนั้นหน่อย
โอ้
อ่ะมามามาลูกมาเออนั่ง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 ลูก
นี่ค่ะ นี่แม่หมอคนนี้นะเออลูกค้าเยอะมาก
อ้าวว่าว่ายังไงกันล่ะ
คืออยากจะพาลูกมาหาดูดวงน่ะ
ดูดวงเหรอ
ใช่อยากให้ลูกสอบติดเข้ามหาลัยดูได้ไหมจ๊ะหมอดู
อยากให้ลูกสอบติดเข้ามหาลัย มามา มามามาจะดูก็ดู
ลองนะลูกนะ
อ่ะเลือกมาหนึ่งใบ
ไปลูกเลือกอ่าทำเพื่อแม่ท่องไว้ทำเพื่อแม่เออ
ว้าย ไพ่งูกินหาง โอ้ย
ว้า
ไพ่งูกินหางเนี่ยเขาบอกว่า ชีวิตสับสนทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแต่ก็ไม่รู้จะประสบความสำเร็จสักทีหรือเปล่า
อ้าว
แบบนี้น่าจะสอบไม่ติดแน่เลย
อ้าวแล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ามีวิธีแก้เอ็งรู้จัก วัด ป่าไม้ไผ่ไหม
พอได้ยินมาบ้าง
เออวัดป่าไม้ไผ่เนี่ยนะเขาบอกว่ามีต้นไม้ไผ่พันปีที่เขาบอกว่าขออะไรไปเนี่ยได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมใช่ไหมเออ ใช่เนี่ยนะมีคนไปบนบานศาลกล่าวนะเขาสอบติดมหาลัยดีๆกันทั้งนั้นเลยเออ
อุ้ยจริงเหรอ
ลองไปดู แต่ว่า ถ้าแกไม่อยากไปวัดต้นผ่าไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ข้าก็มี อืม อะไรดีอันนี้ก็ได้
ของดีลูกของดีแน่เลย
นี่ กำไลเซียเซีย กำไลเซียเซียเนี่ยนะเขาบอกว่า ขึ้นชื่อเรื่องการขอเรื่องเรียน
อืม
เอออันเนี้ยนะข้าให้งูบูชามาให้ลูกศิษย์ลูกหาข้าใส่เพราะว่ามันจะได้เป็นผู้เป็นคนเมื่อก่อนนะมันไม่เป็นผู้เป็นคนเป็นเป็นบ้าเป็นอะไรเรียนหนังสือไม่เก่ง
อ่ะ คนเนี้ยเนี่ยนะ
เออเนี่ยใส่แล้วเขียนหนังสือได้เลย
อ่า อ๋อ
ล่าสุดเพิ่งสอบมหาลัยติด
ว้า
อันดับสามของประเทศเลยเนี่ย
ว้ายลูกดูลูกดู
เออเนี่ยอันเนี้ยมูมันต้องแพงนะมูมันตั้งหมื่นหนึ่งแต่มันรักษาอย่างดีเลยนะค่าปล่อยให้เองถูกๆก็ได้อะ
เออ เท่าไหร่แม่หมอ
หนึ่งเก้าเก้าเก้าเอาไหมล่ะ
ว้าย เอานะลูกนะให้แม่สบายใจนะ
คุ้มเนาะเออ
บอกว่าคุ้ม โอเคแม่หมอ
เอาไหมอ่ะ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 
เดี๋ยวขอสแกนจ่ายเนาะ
สแกนสแกน
มา โอเค บอกช้าๆหน่อยได้ไหมคนแก่ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามสี่ หกเก้า สองสองอ่ากดแล้วนะ มึงแม่หมอดูจัง
เยี่ยมอ่ะ
โอเค
ใส่ถุงไหมล่ะ
อุ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ใส่ถุง อ่าอ่า
อ่ะโอเค
อ่าอ่ามามามาใส่ ไป
ลูก แม่รับไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาที่บ้านเออนะ
อ่าอ่า
อ่าให้แม่ก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไปเขาไป อ่ะโอเค
อ่า
อ่ะแล้วอยากได้อะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรแล้วจ้ะแม่หมอเดี๋ยวต้องส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ
โอเคไม่เป็นไรขอให้สอบติดนะแม่หนู
เออ จ้า
โอ้
โอ้ยขอบคุณนะ
เออเออไปรีบไป
ลูกไป
รีบไปรีบไปรีบไป
มาเออ
อ้าว
เอ้าเต้น
อุ๊ย คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่จะไปไหนคะเนี่ย
พาเข้าฟางไปโรงเรียน
เดี๋ยวเป็นหน้าที่หนูเองหนูกับข้าวฟ่างเดินไปโรงเรียนด้วยกันตลอดเวลาทุกวันเลย
ใจดีมีเมตตาเอ้ยดูแลลูกแม่ดีๆนะ
ได้ค่ะคุณแม่
อ่า โอเค
ลานะคะคุณแม่
อ่าโอเคแม่ได้ไปขายของก่อนไปเรียนดีนะ
ป่าป่าป่าเราไปโรงเรียนกันเถอะ
เนมมีอะไรจะมาปรึกษา
อะไรอ่ะแล้วทำไมหน้าตาดูเศร้าซึมมากนะ
ก็เมื่อเช้าอ่ะแม่พาไปหาหมอดูไปปรึกษาเรื่องสอบเข้ามหาลัยไงแล้วหมอดูเนี่ยให้กำไรอะไรก็ไม่รู้เป็นกลมๆเต็มไปหมดเลยตั้งหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ
เอ้าแล้วแม่แกจะพาแกไปหาหมอดูทำไม
ก็แม่บอกอยากให้สอบได้เออฉันอยากถามแกว่าถ้าฉันบูชามาจริงๆแล้วฉันใส่จริงๆอ่ะฉันจะสอบติดเลยปะ
โอ้ยงมงายงมงายแกอะเก่งของแกอยู่แล้วจะไปฟังเรื่องอะไรที่มันงมงายแบบเนี้ยอุ้ยไร้สาระแกเป็นคนเก่งเชื่อฉันเชื่อใจตัวเองเนี่ยแกจำได้ไหมเมื่อปีที่แล้วอ่ะแกกับฉันไปกินหมูกระทะกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าแกติวหนังสือให้ฉันจนฉันสอบผ่านแม่ก็เลยให้เงินไปกินหมูกระทะโหมั่นใจมั่นใจเชื่อฉันแกสอบได้อยู่แล้วแม่ทำได้ไม่ต้องเครียด
แกว่ามันได้จริงๆเหรอ
อืมไร้สาระเรื่องพวกเนี้ยใครจะไปเชื่อ
จริงเหรอ
เออเชื่อฉันอุ้ยแกเนี่ยเก่งที่สุดแล้วสำหรับฉันยังไงแกก็สอบได้อยู่แล้วไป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 โรงเรียนกันดีกว่าอุ้ยนี่ไหนๆกันแล้วถ้าแกกังวลขนาดเนี้ยมันจะมีนักวิทยาศาสตร์คนนึงนะดูสิเขาพูดว่าเขาพูดแบบเนี้ย
ผมไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิทยาศาสตร์ ไม่มีคำว่ามูเตลู หรือว่าการบนบานศาลกล่าว มันแค่เรื่องโกหกนั่นแหละ อย่าไปเชื่อนะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บ
เห็นไหม
นักวิทยานักวิทยาศาสตร์อะไรมีจุ๊บด้วยอ่ะ
นักวิทยาศาสตร์เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ความรักใช่เขาก็แบบเนี้ยแหละทำให้แกอารมณ์ดีขึ้นเห็นไหมแต่ว่ามันเป็นทฤษฎีที่เชื่อได้
ไปโรงเรียนกัน
เออเชื่อฉันเราไปโรงเรียนกันดีกว่าเสียเวลาอ้าวอ่ะอ่ะอาจารย์ปะคะ
อ้าว
เฮ้ย
จ้าสวัสดีจ้าไปไหนจ๊ะเนี่ย
สวัสดี นี่คุณครูเนี่ยคุณครูอ่ะช่วยให้คำปรึกษาข้าวฟ่างหน่อยสิคะไอ้ข้าวฟ่างเนี่ยมันเครียดมากเลยที่แบบว่าแม่มันอ่ะพาไปมูเพราะว่ากลัวว่าไอ้ฟางอ่ะมันจะสอบเข้ามหาลัยไม่ได้
โอ้ยลูกอย่าไปงมงายอะไรแบบนั้นเลยลูกเราเนี่ยตั้งใจเรียนอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนที่ครูสอนเนี่ยมันจะทำให้เราสอบได้
อาจารย์คิดว่าถ้าหนูมูมาแล้วมันจะได้จริงไหมคะ
คิดดูนะ มูไปไม่ได้ก็เสียเปล่าเราไม่รู้ว่ามูไปกี่บาททางที่ดีนะตั้งใจเรียนเนี่ยเอาตังค์ที่มูเนี่ยไปซื้อหนังสือมาอ่านดีกว่าสอบเข้ามหาลัยเนี่ยเป็นผลดีต่ออนาคตเรานะ
จริง จริงฉันบอกแล้วแกฟังอาจารย์เขาเลยแกคิดมากงมงาย
ใช่ลูกตั้งใจเรียนดีกว่านะลูก
เอาเข้าฟ่างทำไมลูกยังไม่ไปโรงเรียนอีกเนี่ยฮะ นี่พาลูกฉันไปทะเลถลายแล้วฮะ
ไม่ไม่ค่ะคุณแม่ไม่ค่ะนี่เดี๋ยวหนูจะไปกับคุณครูนี่ไงคุณครู
จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่จ้า
คุณครู
แน่นะ อย่าโกหก
แม่
แม
นะ
จ้า
่ไปเราไปโรงเรียนกันมาแล้วคะ
ตั้งนานแล้วเขาบ้างเขาไม่ไปโรงเรียนอีก
พ่อ แม่พาไปหาหมอดูมาบูชาอะไรมาก็ไม่รู้เลย
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าพาลูกไปน่ะงมงายไร้สาระเปลืองเงิน
โอ๊ยทำไมอ่ะฉันอยากให้ลูกทำให้ฉันสบายใจไม่ได้ไง
โอ้
ทำไม
แกนี่มันงมงายจริงแล้วฉันบอกแล้วใช่ไหม
จริงจริงเก็บไว้ลูกเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เลยลูกนะ
จริง ฉันบอกแล้วใช่ไหม ฉันบอกแล้วใช่ไหม
โอ๊ยโอ๊ยทำไมแม่ โอ๊ยอย่ามายุ่งได้ไหมอย่ามายุ่ง
เฮ้ยพวกแก แล้วฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ฉันจะ มู หรือไม่มูดี พวกแกช่วยฉันหน่อยดิว่าฉันจะทำยังไง
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมืออ่า อ่ะอยู่ก่อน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 เนาะอันนี้คือตัวอย่างเนาะที่น้องจะต้องทำละครถกแถลงอ่า
สนับสนุนกับไม่สนับสนุนแล้วก็ตัวละครเอก อ่าเอานี้เนาะอาจารย์แนทเนี่ยเราจะได้เห็นว่าจะแบ่งอย่างไรนะคะ
ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นพี่ๆสตาฟจะช่วยกันร้อยเรียงเรื่องให้เราเนาะว่าทำยังไงให้ตัวละครทุกตัว ความคิดเห็นแตกต่างกันก็ได้ เพื่อนก็อาจจะมีเพื่อนที่เห็นด้วยเพื่อนที่ไม่เห็นด้วยก็ได้ครูอาจจะมีครูที่เห็นด้วยครูที่ไม่เห็นด้วยก็ได้
อืม
นะครับมันไม่จำเป็นว่าตัวละครตัวนั้นจะต้องมีเหตุผลด้านเดียว เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับเราจะกลับมารวมกันเนาะ
ใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรดูดวงที่ผมเลย วันนี้ผมพร้อมตอบตลอด ส่งคำถามมาเดี๋ยวผมบอกราคาแล้วส่งสลิปมาผมพร้อมตอบทุกคน ตอบคำถามครับคำถาม
ครับพ่อหมอครับมีคนถามว่า
อ๋อ
เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ต้องทำยังไงครับ
โอนมาก่อนห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวตอบเลยโอนส่งสลิปมา สลิปมายัง
นี่ครับก็เป็นการเลิกงานเสร็จแล้วผู้คนก็จะ เก็บข้าวเก็บของเพื่อจะกลับไปยังที่มอนะครับนี่ นี่ครับพอเริ่มงานเสร็จ ผู้คนก็จะมาขนของเพื่อจะไปมหาลัยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปถึงมหาลัยแล้วก็กลับไปที่คอนโดเนี่ยครับก็เป็นการเสร็จสิ้นงานมูเก็ตติ้ง ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว คราวหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรครับ ต้องติดตามคราวหน้าให้ดีนะครับตอนนี้มันเหนื่อยมากแล้วนะครับขอเวลา พักผ่อนให้สบาย ไปกันต่อนะครับ วันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับกับรายการเทคกี้เป็นกันเองครับ บ๊ายบาย